สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันดีวันที่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ซึ่งบ้านน้าชูเองก็ ประเพณีก็เป็น ไทยทรงดำหรือว่าลาวโซ่ง นะครับซึ่งจะมีพิธีสำคัญ อีก พิธีกรรมสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ พิธีเลี้ยง บรรพบุรุษนะครับ เลี้ยงข้าวปลาอาหาร นะของข้าวของหวาน นะฮะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ พ่อกับแม่ หรือว่าอายกับเอม นะก็จะมี อาหารข้าวหวานมาเลี้ยงนะครับ ซึ่งก็เป็น วัฒนธรรมนะครับที่ทำกันสืบทอดกันมาเป็นพิธีเลี้ยง ผีบรรพบุรุษนะครับ พ่อกับแม่หรืออายกับเอมหรือภาษาลาวก็จะเรียกว่า ปัดปาดตง นะครับนี่น้าชูพาขึ้นมาดูที่นี่ก็จะเป็นห้อง นะเป็นห้องห้องหนึ่งซึ่งเอาไว้เก็บกระดูก นะของพ่อกับแม่นะครับ นี่ตั้งอยู่ด้านหน้าเนี่ยที่พี่น้องเห็นโกศ นะสองสองอันนี้นะครับผมนะพร้อมกับรูปถ่าย ของพ่อและก็แม่นะครับผม นะก็จะมี ของข้าวของหวาน นะมีเหล้ายาปลาปิ้งนะครับนี่ นะ ทุกคนก็จะทำนะครับวันนี้วันนี้นามสกุลเดียวกันเนี่ย วันนี้เป็นวันดีนามสกุลคุ้มสวัสดิ์เนี่ย นะพี่น้องกันเนี่ยเขาทำวันนี้กันทุกบ้านนะครับ นะจะถือเลิกวันนี้นะทำ ทุกบ้านทุกคน นะน้าชูก็ หยิบมาให้พี่น้องได้ดู ประเพณีนะฮะ ทาง ลาวโซ่งเนี่ยหรือไทยทรงดำเนี่ยจะเรียกว่า ปาดตงนะครับปาดตง นะ อันนี้ก็คือ ตงนะครับ หรือว่า เหมือนกับเป็น ที่ใส่อาหารนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรรเสริญนะครับเป็นการสรรเสริญเป็นการยกย่อง เป็นการนึกถึงบรรพบุรุษนะครับได้มากราบมาไหว้นะปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยที่น้าชูนะได้มีโอกาสมารักษาตัวอยู่ที่เพชรบุรีนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มากราบไหว้และทำพิธีนี้นะครับกับพ่อและแม่นะครับ ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจ อย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ นะครับดวงวิญญาณของท่านทั้งสอง นะครับไปสู่สุคติแล้ววันนี้ นะถ้าดวงวิญญาณท่านทั้งสองยังอยู่ก็ขอให้มารับนะครับข้าวปลาอาหารนะของข้าวของหวานเรายาปลาปิ้งที่ให้วันนี้ได้เต็มที่แบบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ขอให้ลูกเนี่ยนะฮะได้หายเจ็บหายไข้หายป่วย มีความเจริญนะครับ สุขภาพพลานามัยร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาลูกเต้าทุกคนขอให้อยู่รอดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืน แข็งแรงแข็งแรงประสบความสำเร็จตลอดปีหกแปดเป็นต้นไปครับสาธุ